ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ค่ะ เก่าเดิมๆค่ะ สวยงามมากนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ขนาด8 นิ้วครึ่งรวมด้ามและฝักนะคะ เฉพาะใบก็5 นิ้วค่ะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันเลยนะคะ สวยงามค่ะ เสมาใบโพเต็มใบนะคะ ด้ามและกัน แน่นนะคะ ค่ะ เหล็กเก่าเดิมๆเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ 063 139 4897 นะคะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ